Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถนะครับ ตามคำขอนะครับของเพื่อนๆน้องๆเลยนะครับ ที่ขอกันมาหลายคนเลยนะ ว่าช่วยรีวิวรถนะครับให้ดูหน่อยนะครับ ผมอยากเห็นแบบชัดๆนะครับ เพราะว่าบางคลิปมันอาจจะเห็นแบบวับๆแวมๆนะครับไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวรถให้ดูนะครับผม ก็วันนี้จะเป็น 125i ปาวานนะครับ จริงๆแล้วผมมีนาทิดาอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าคันนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเดิมๆก็เลยเดี๋ยวไว้ทำอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวเต็มๆนะ ก็มารีวิวรถคันนี้กันก่อนนะครับ คันนี้คือใช้งานเยอะที่สุดแล้วนะครับผม ก็มาดูนะครับว่าผมนั้นเสริมอะไรอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าผมจะเน้นแบบสวยงามนะครับ เน้นสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผม เราจะเน้นของแท้นะครับผม คือมันใช้งานยาวๆนะครับ ไม่ต้องกลัวพังกลัวอะไรนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ารถผมนั้นทำอะไรไปบ้างนะครับ ของเสียเงินก็มีนะครับ ของฟรีก็มีเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ เราจะมาไล่จากส่วนล่างก่อนแล้วกันนะ ก็จะมีนะครับขอบนะครับโยโกขอบดำโยโกนะครับ 1.4 นะครับ ก็ได้มาคู่หนึ่งประมาณ 950 ถึง 980 นะ ผมจำราคาไม่ได้แต่ว่าตีคร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซี่นะครับ ซี่หน้าหลังรวมยางด้วยนะ ยางหน้าเป็น200 นะครับ ยางหลังเป็น 225 นะครับ ก็รวมกับซี่ด้วยขอบด้วยได้รวมกันมาเนี่ยประมาณ 1,900 นะครับ 1,900 ประมาณนั้นนะครับ 1,900 ปลายๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ คู่นี้ผมได้มาประมาณ 380 นะ แต่ว่าได้โค้ดส่วนลดนะครับ โค้ดส่วนลดก็ลดไปเหลือประมาณสัก 200 ปลายๆนะ 200 ปลายๆ 280 290 นะครับ ไฟหรี่แต่งนะครับ เป็นสี ice blue นะครับผม ice blue คู่ละประมาณ50 นะ น่าจะ50ครับ50 บาท หรือ 80 บาทนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ นานมากแล้วนะครับ ใส่ตอนปี 2นะครับ ก็ประมาณ 3 ปีนะ ก็โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นท่อนะ ท่อก็จะเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมผ่าหมกนะครับเดินคอ เลดนะครับผม อันนี้คอน่าจะ ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนะคอนะครับ มันเป็น step เดิมนะ step เดิมถึง น่าจะลูกเชียร์ได้น่าจะได้อยู่นะครับ ก็ท่อใบนี้ ก็เพื่อนให้มานะครับผมเสียโดครับเสียโดห้วยไผ่นะครับให้มา ถ้าตีราคาก็น่าจะ 2,000 นะครับ 2,000 บวกลบนะประมาณนั้นครับ 2,000 บวกลบก็จะมีไล่น็อต นิดหน่อย เขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะพวกน็อตทองน็อตไดอะไรพวกเนี้ยนะผมซื้อมานานแล้วครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็ยังใช้ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝั่งนี้ก็จะมี ท่อกรองเลสนะครับแบบมี sub tank นะ ของ NK Racing นะครับ ผมได้มาประมาณ300นะ300เพราะว่าซื้อมือสองต่อรุ่นพี่มานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกันตกนะครับของ Triple S หรือว่า S 3ตัวนะครับผม หรือว่าเขาจะเรียกกันอีกแบบหนึ่งว่าพวก S S S อะไรพวกเนี้ยแต่ผมเรียกว่า Triple S แล้วกัน นะครับอันนี้ได้มาประมาณ600นะ600ครับแต่ว่าซื้อมีส่วนลดก็ เหลือ500ประมาณ500กลางๆนะครับผมตัวนี้ได้มา แข็งแรงมากครับ ทนมากเลยบรรทุกของได้จริงนะใช้แบกของได้จริงเลย มันตามน้ำหนักได้เยอะนะครับผม โอเคนะครับผมต่อมาก็จะเป็น YSS นะครับโช้ค YSS อันนี้เป็นโช้คแท้นะครับ แต่ว่าเป็นผมได้มือสองมานะครับผม เป็นตัวเก่านะครับผมสติกเกอร์มันก็จะแตกลายงานหมดละ ตัวนี้ น่าจะสูงเท่าเดิมนะครับไม่330ก็340นะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าใส่แล้วเนี่ยมันเท่าเดิมเลยน่าจะ เท่าเดิมน่าจะ330นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะน่าจะ330ไม่ก็340นะครับผม ได้มา 1,800นะครับมือสองได้จาก ในกลุ่ม นะกลุ่มคนเล่นปลาวาฬนะครับผม 125i ปลาวาฬไทยแลนด์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ได้มา 1,800นะครับได้มาประมาณปีหนึ่ง นะครับปีหนึ่งปีกว่าแล้วก็ไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึม ใช้งานได้ดีมากนะครับ หนึบนะครับหนึบดีมากนะครับของแท้มันหนึบจริงๆนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับผมรวมๆเบ็ดเสร็จแล้ว คือด้วยท่อเนี่ยเพื่อนให้มาใช่ไหมครับมันก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับผมก็จะมีกระจุกกระจิกก็คือจะเป็นพวก กรอบทะเบียนนะครับ กรอบทะเบียนมันเป็นกรอบสแตนเลสนะ แล้วก็มีพวกตะแกรงกันรอยนะ ตรงคอนโซลกลางนะครับ ก็จะ ประมาณตีคร่าวๆว่าประมาณ 300-400 นะบวกเพิ่มอีกประมาณ 300-400 ครับก็จะประมาณนี้ รถผมนะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับในเล่มเนี่ยจะเป็นสีแดงแต่ว่ามันจะตัดด้วยชิ้นเฟรมดำ ผมก็เลยเลือกล้อดำนะใส่ให้มันตัดกันนะผมก็อย่างที่เห็นนะมันจะตัดกัน ผมชอบที่สีมัน คู่สีมันสวยนะครับเห็นปะมันจะเป็นดำ ดำแดงอย่างเงี้ยนะผมชอบดำแดง นะครับ ก็จะประมาณนี้ผมเน้น ของใช้งานแบบ ยาวๆนะครับผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อก่อนเนี่ยใส่ล้อทองนะครับโยโกนี่แหละ แต่ก็ขายไปแล้วนะ ขายไปแล้วก็ไปซื้อขอบดำนี่แหละครับมาใส่ ก็โปรเจกต์ต่อไปที่จะทำก็คือจะเปลี่ยนเป็น ล้อแม็กนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกัน ลองดูให้ทีนะว่าจะใส่สีอะไรดีนะ จะใส่สีดำดีไหมนะใจผมอยากใส่สีขาวนะแม็กสีขาวแต่ก็กลัวเลอะง่ายนะ ใส่สีดำก็กลัวมันจะกลืนกันเกินไปนะผมก็เพื่อนๆก็ลองเสนอแนะมาได้นะว่าผมรถ สีนี้นะทรงนี้นะมันเหมาะกับ ล้อแม็กสีอะไรนะครับก็ลองแนะนำกันมาได้นะ โอเคนะครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะ